สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนางฟ้าขายรถอีกแล้วนะคะ วันนี้รถบ้านคุณชายทั้งสามนะคะ ฟ้ามีอะไรมารีวิวเดี๋ยวมาดูกันค่ะ วันนี้จะเป็น มิตซูบิชิ ไททันปี สองพันแปด นะคะ เครื่อง สองจุดห้า Common Rail นะคะ ตัว สองจุดห้า Common Rail นะคะ ไททันพลัสนะคะ ตัว GLS ค่ะ ตัวท็อปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเหมือนเช่นเคย จะพาดูสีรอบคันแล้วก็ภายในด้านหลังนะคะ ของเราจะเป็นรถบ้านแท้ทุกคันนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาของเรารถบ้านแท้ทุกคันนะคะ การันตีนะคะ มีทีมงานช่างนะคะ มีทีมงานช่างส่วนตัวอยู่แล้วในบ้านเลยนะคะ ของเราไม่ต้องกลัวเรื่องการย้อมมงย้อมแมวไม่มีนะคะ เดี๋ยวฟ้าพาไปดูกันดีกว่าว่าไททันพลัสตัวนี้มีอะไรดีนะคะ ไปกันค่ะ โอเคมาค่ะ เรามาชมไททันพลัสปี สองพันแปด กันนะคะ เดี๋ยวให้ดูสีรอบคันนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพาเดินดูนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ กระจังก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าพาเดินดูสีรอบคันก่อนนะคะ อ่า ให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะคะ โอเค สีก็จะประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าบางส่วนก็จะมีแบบรอยขีดข่วนตามการใช้งานนะคะ นิดหน่อยนะคะ ไม่ถือว่าเยอะมากนะคะ ให้ลูกค้าดูใกล้ๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพาเดินดูสีก่อน ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ โอเค ด้านข้างนะคะ อันนี้จะเป็นตัวยกสูงเนาะ ซึ่งทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้ว อันนี้ฟ้าพาเดินดูสีก่อนนะคะ ในราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้า สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถในสภาพที่แบบผ่อนสบายๆแบบนี้นะคะ ก็จะ <coughs> ชิวๆนิดนึงนะคะ เป็นตัวพลัดนะคะ อ่า เดี๋ยวฟ้าจะพามาดูเรื่องเบาะนะจ๊ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องภายในนะคะว่ารถคันนี้ยังได้เดิมทุกอย่างนะคะ บอกว่าเลยว่าได้เดิมทุกอย่างนะคะ เม็ดอาร์ตนะคะ ตามตามขอบนี้ฟ้าดึงมาดูให้ครบแล้วนะคะ ไม่มีเม็ดอาร์ตไม่มีหายนะคะ ก็คือเม็ดอาร์ตอยู่เดิมๆครบเลยค่ะ แล้วก็เรามาดูภายในกัน คอนโซลนะคะ ยังได้เดิมๆนะคะ ไม่มีการแตกลายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อาจจะมีขีดข่วนนิดเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานบ้างนะคะ แต่ว่าสภาพก็ยังอยู่ในถือว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ส่วนเบาะนะคะเป็นสีดำนะคะ ก็ยังอยู่เดิมนะคะ เบาะยังเป็นเดิมๆนะคะ เห็นไหมคะ อ่า อันนี้จะเป็นแผงประตูนะคะ ก็ สภาพก็ยังเอี่ยมเหมือนกันนะคะ เจ้าของก็ใช้มาดูแลมาอย่างดีเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ห้องโดยสารด้านหลังเห็นไหมคะ ไททันของเขาเนี่ยมีความพิเศษตัวนี้มันจะพิเศษเหมือนกับว่าห้องโดยสารภายในเนี่ยมันจะกว้างลูกค้าเห็นไหมคะ เบาะนะคะ ความพิเศษของเขามี หลายๆอย่าง ห้องโดยสารด้านในเนี่ยกว้างอ่ะอึ๊บพาขึ้นไปนั่งนะคะ แล้วก็จะมีตัวเห็นไหมคะ หลังคาจะสูงนิดนึง หลังคาจะสูงนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ให้ดูด้านหน้านะคะ จะมีจอด้วยนะคะ แล้วก็มีซีดี อันนี้ก็จะติดกับรถมานะคะ เราก็จะให้ลูกค้าไปเลยนะคะอ่าเบาะสภาพยังเอี่ยมอยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัว ตั้งแก้วนะคะ เห็นไหมคะ เราดึงออกมาได้เป็นที่ตั้งแก้วสบายๆ แบบ ชิลๆมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แผงประตูแล้วก็ห้องโดยสารนี่ขนาดฟ้านั่งนะคะ อ่า คือกว้างมากเลยค่ะ แล้วหัวด้านบนจะไม่ไม่ไม่ชนกับเพเพดานนะคะ เห็นไหมคะ อ่า เดี๋ยวฟ้าลงตรงนี้อึ๊บ อ่า ลูกค้าเห็นไหมคะ ห้องเครื่องของเขาเนี่ย ห้องโดยสารของเขาเนี่ย ตรงเนี้ยจะกว้างนะคะ กว้างนั่งสะดวกสบายมาก เหมาะกับครอบครัวก็ได้นะคะ ส่วนด้านบนตรงเนี้ย หลังคาช่วงเนี้ยจะทำให้สูง เหมือนกับรองรับให้คนข้างในแบบได้นั่งกันสะดวกสบายอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ด้วยความที่เป็นกระบะสี่ประตูของเขานะคะ <coughs> ต่อไปเรามาดูด้านหลังกันนะคะ อันนี้คือด้านหลังนะคะ ด้านท้ายรถกระบะนะคะ ไฟนะคะ ไฟจะเป็นไฟแยกนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้ทำมานะคะ ก็สวยงามตามดีไซน์ของเขาไปนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพามาดู อ่า เดี๋ยวลองเปิด เปิดดูนะคะ อึ๊บ อึ๊บ อืม ด้านซ้ายนะคะ ให้ ให้ ให้ลูกค้าดูนะคะ เม็ดอาร์ตทุกเม็ดนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ด้านซ้ายไม่มีการชนนะคะ ไม่มีการชนนะคะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะคะ เห็นไหมคะ อย่างที่เราแจ้งลูกค้าไปของเราจะเป็น เราจะดูให้ว่าขอให้เป็นรถเดิมนะคะ หน้าหรือหลังนะคะ หลังก็ยังเดิมอยู่ โอเค เดี๋ยวฟ้าพาไปดูด้านหน้าต่อนะคะ ค่ะ ต่อไปก็มาดูนะคะ ภายในด้านพวงมาลัยฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งคนนั่ง ฝั่งคนขับนะคะ อ่ะ เดี๋ยวฟ้าจะให้ดูก่อนนะคะ ตรงแผงประตูนะคะ เห็นไหมคะ ยังอยู่สภาพเต็มร้อยนะคะ ยังไม่ได้มีการฉีกขาดใดๆนะคะ กระจกเป็นการปรับนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ เห็นไหมคะ มีตัวล็อกนะคะ แล้วก็ปรับกระจกซ้ายขวาได้เลยนะคะ ตรงนี้ใช้ไฟฟ้านะคะ อันนี้ด้านในนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เบาะยังได้เดิมนะคะ เบาะไม่ได้ขาดนะคะ ลูกค้าขารุ่น <coughs> อันนี้จะเป็นพวงมาลัยเห็นไหมคะ อ่า เดี๋ยวฟ้าจะให้ดูเลขไมล์นะคะ พร้อมกับจะสตาร์ทเครื่อง อึ๊บ ให้ดูนะคะ อันนี้ อันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะซูมไปตรงเลขไมล์ให้นะคะ อยู่ที่สองแสนค่ะ อันนี้คือรถเราใช้นะคะ รถบ้านใช้นะคะ เขาก็จะมี อ่า การวิ่งปีศูนย์แปด ไม่วิ่งสองแสนถือว่าไม่ได้เยอะนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวต่อไปฟ้าจะพาไปดูในหน้าห้องเครื่องนะคะ อ่า อันนี้ฟ้าสตาร์ทเครื่องให้แล้วนะคะ ฝากระโปรงนะคะ เดิมนะคะ คานเดิมนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์ตนะคะ อยู่เดิมครบนะคะ เห็นไหมคะ น็อตไม่ขยับนะคะ อ่า อันนี้ขณะที่เราสตาร์ทเครื่องนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ ไม่มีการชนหนักร่องรอยการชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นเครื่อง Common Rail นะคะ สองจุดห้า ดี ไอ ดี นะคะ เห็นไหม อืม ให้ลูกค้าฟังเสียงใกล้ๆนะคะ ว่าเงียบแค่ไหน อันนี้ฟ้าจะมายืนอยู่ใต้ตัวเครื่องนะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ เงียบไหมคะ เขาก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วค่ะตัวนี้นะคะ อันนี้แบตเตอรี่นะคะ ฟ้าเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมจากโรงงานยังอยู่นะคะ ที่เป็นติ๊กติ๊กสีสีจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ อ่ะ โอเค ขอให้ลูกค้าดูนะคะ อันนี้คือขณะที่สตาร์ทเครื่องไว้ โอเคค่ะ หลังจากที่ว่าฟ้าพาไปชมรถกันแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ ให้ดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ภายในนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ แล้วก็ภายในเบาะนะคะ คอนโซลคอนโซล ทุกอย่างฟ้าพาชมหมดแล้ว มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็สอบถามได้ตลอดนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะคะ ของเรานะคะ พิกัดตั้งอยู่ที่หนองจอกมีนบุรีนะคะ รถบ้านคุณชายทั้งสามนะคะ ท่านใดที่มาไม่ถูกนะคะ ปัก จี พี เอส มาที่รถบ้านคุณชายทั้งสามค่ะ ฟ้าพร้อมดูแลนะคะ รถของเราทุกคันนะคะ มีทีมช่างนะคะ ย้ำว่าเรามีทีมช่างส่วนตัวของเรานะคะ ที่คอยดูแลรถให้เช็ครถให้นะคะ เรื่องเครื่องไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าคนที่บ้านนะคะ เป็นช่างเครื่องนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องนะคะ เครื่องแน่นแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ช่วงล่างอะไรที่ไม่ดีเราเปลี่ยนให้นะคะ คันนี้นะคะสำหรับราคาคันมิตซูบิชิไททันพลัสปี สองพันแปด คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาน่ารักมากค่ะคุณลูกค้า ราคาน่ารักมากๆค่ะคุณลูกค้าค่ะ สองแส แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ไททันตัวพลัสนะคะ ตัวยกสูงนะคะ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ มาตามพิกัดที่ฟ้าแจ้งเลยคือรถบ้านคุณชายทั้งสามนะคะ เราอยู่ที่หนองจอกนะคะ มาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เต็นท์ของเราเปิดอยู่ในบ้านเราเองนะคะ คุณลูกค้า หรือมาไม่ถูกก็เดี๋ยวฟ้าทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างตามที่แจ้งเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้มีข้อสงสัยตัวไหนนะคะ สอบถามฟ้าโดยตรงได้เลยนะคะ ฟ้ายินดีดูแลทุกท่านทุกเคสนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่นี่ซื้อแล้วสบายใจกันระยะยาวแน่นอนค่ะ ขอฝากรถบ้านคุณชายทั้งสามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ